อุ๊ย โดนยิงเลย <coughs> โอ้โห กระสุนยังไม่รีโหลด ลูกพี่เอ้ย <coughs> อย่าเพิ่งหมดนะ ตั้งเล่นๆ เฉย <laughs> หาเกมเล่นเดี๋ยวทุกคน มันมีเกมไหนสนุกสนุกบ้างไหมเนี่ย ความพยายามอยู่ด้วยเลย โอ้โห นี่ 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 เกมนี้หนุก เกมนี้หนุก เกมนี้หนุกทุกคน เกมนี้หนุก อุ๊ย โฆษณามา ระหว่างนี้เดี๋ยวโปรโมทร้านชิวๆ แล้วกัน อันนี้ร้านผมนะครับทุกคน โครม อันไหนวะ มันจะมี อันนี้ <coughs> นี่เป็นร้าน เอ้ย มีคนเติมตังค์ละ โหย รหัสเหลืออยู่ประมาณกี่รหัสวะ มีวันนี้นะ มีไก่หกหมัด ไก่เจ็ดหมัด ไก่หกหมัด เป่าไส้บอกอะไรเงี้ย อันนี้เว็บนะ เผื่อใครอยากได้ เดี๋ยวค่อยแปะไว้นะทุกคน โอเคมา เราจะได้เล่นไหมเนี่ย กำลังรอ ผลถาวรโอ้โห ยังไม่มีดีเลย แล้วมันเช็คเอ้ยมันแชร์จอจากโทรศัพท์ขึ้นคอมได้ปะเนี่ย ผ่าน OBS จะหาเล่นเกมในโทรศัพท์ซะหน่อย อืม มันมีเกมบอลไหม ฟุตบอล หมดไฟอะไร ขี้เกียจเฉยๆครับ <laughs> ไม่มีอะไร เกมบอลไอ้ เกมบอลอะไรมันตึงๆอะทุกคน อันนี้แหละฟีฟ่าฟุตบอล ทุกคนอยากดูคลิปแนวไหนกัน แบบว่า แบบเดิมไหม หรือว่าแบบตัดต่อเวอร์ๆอะไรอย่างเงี้ย ผมยังหาแนวไม่เจอเลยเนี่ย อยากเล่นทำไงวะ อ๋อเนี่ยเล่น ไปอุ้ยไปเป็นญี่ปุ่นดิ จะเป็นมิโตมะ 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 เอาแล้วทำไมผมไม่ได้เล่น อ๋อผมเล่นอยู่ ฟีฟ่าซูเปอร์ซ็อกเกอร์ มา มันสไลด์ไงอะ เอ้า บอลหลุดมาแล้วแป๊บนึงนะ ปุ่มเลยยิง ยิงเลย โอ้โห โกครับโก งั้นลองเฟอร์สเกนอะไรคนดู ได้ได้ได้รอแป๊บ เข้าประตูครับ โอ้โห เป็นไง เล่นเกมชื่อหน่อยเล่นเกมอะไรอะ เอ้าบอลอยู่รอครับท่านผู้ชมไปแล้วจ้าวันนี้ นี่ไง เข้าปะ โอ้โห 2-0 นี่ไง อุ้ย โอ้โหประตูกูพุ่งก่อนฮัลโหล บอลเดี๋ยวใครวะ เอาบอลเดี๋ยวกูนี่ว่ะ โอ้โห 3-0 ครับแฮตทริก เรียบร้อย แฮตทริกแฮตทริก ไง เราลองเล่น Forsaken กัน Forsaken ทำงานคุณโด โหลว่า
บอมมองมาเอาหมาไปเก็บซอยเนี่ย
ไอ้คนดูเดี๋ยวผมมาขึ้นไลฟ์ใหม่แป๊บนึงนะ มีธุระด่วนว่ะทุกคนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่เดี๋ยวมา